โอ้ย ได้ยินแต่เสียงฮ้องจากข้างบนเลย สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับมื้อนี้วันที่30มีนาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ลงนะครับตอนนี้ก็รอเวลา ผู้ใหญ่บ้านว่าเธอลง9 โมงนะครับ ตอนนี้ก็มีการซ้อมลงไปบางโซนแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าได้ป่ามากอะยังมีท่านได้คือเอานะครับ ตอนนี้ การจับจองครับเต็มเลยครับพื้นที่นี่คือเต็มเลยครับตอนนี้
ย่องนะฮะ
คนกระไรครับ ครับเริ่มจะเบาซ้ำน้อยจะปั้นครับนี่ เบาซ้ำน้อย ล่อขนาด <laughs> อ้อมหนองครับ ที่เวลาก็ เธอเอามา แล้วนะครับ การเพิ่นคือ9 โมงครับ ที่ละลงพร้อมเดียว คนนี่ถือว่ามาหลาย บัตรละ100นะครับบัตรละ100ป่านองนี้นะครับ จะมีลงแล้ว3 ปีคือว่าป่านี่หลายนอนแล้วก็ป่าใหญ่นอนครับ เบิ่งประชาชนที่เพิ่นเข้ามาหลายขนาด ร้านขายเข้าก็ได้ครับ นี่ตำมะฮุ่ง มีร้านขายน้ำขายตำมะฮุ่งครับ ทีมในผ่านนักล้า ตอนนี้ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า เตรียมตัวลงได้แล้วนะครับ ก็ บรรดานายพรานทยอยลงนะครับ
พอสิ้นเสียงนกหวีดเป่าปี๊ดแค่นั้นแหละครับความสนุกสนานก็เกิดขึ้นมาครับ
โอ้ พุ่น
มีหวานมันเลย
<laughs>
ไม่เคยดู
เปิดนอกมาวันนี้ทายมีท่านเลย โอ้ จักทั้งเรือเนี่ยทายมีท่านเลย ได้ยินแต่เสียงฮ้องจากข้างมองเรือ โอ้ย เอา
ลูกหาเลยเอา
ปลานิ่น
ใหญ่อยู่ดู มัน เอาไป
โอ้หมวนพอแล้ว นั่นกะ นั่นนะ ยังอยู่ดิ สองฝ่ามือ สังเกตเบิ่งกระทั่งตักปลาของมืออาชีพนะครับมันละยาว เพราะว่า ตักปุ๊บนี่คือเฮาหันแล้วเลยนะครับ
ไปแล้วมันเป็นยาปลาที่
อุปกรณ์ตักปลามืออาชีพ ยาวเนาะ ซิเด้อ คือหิ้วนึง รุดบ่โอ้ย มันละยาวแต่ละคนนี่ยาวหมด เจอ แหบ่
โอ้ยห้องในก็เห่ากับทางนี้กัน ที่จะได้นี่
มีเสียหมออยู่
มีเสียหมอจอจัดก็
เอ้าเพื่ออะไรก่อน เอ้าเพื่ออะไรก่อนมาดิ เบิ่งปลาวันนี้เบิ่งปลา ปลานวลจันทร์เนาะ
หมดแล้วปลานิล ปลานิลหายหมดแล้ว
วันนี้หายโลเลยวันนี้
อันนี้นะ 70 อันนี้
โล 70 โอ้ พอซื้อได้
เนี่ย สูงหาด ดีหาด อ้าว 40 บาท
หายก็มองเลยเป็นเลย